สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่าฮักทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวย คือเก้าคือเคยเนาะมื้อนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดวัดปู่ทุ่งฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อที่สิพา FC ทุกคนมาติดตามตัวเลขแนวทางของปู่ทุ่งฝนเนาะว่าปู่ทุ่งฝนสิมีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดเนาะสิจับคู่ให้เฮาตัวใดบ่หรือสิฝันเน้นให้ตัวใดเนาะสำหรับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นี้ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเฮากะไปติดตามตัวเลขแนวทางไปกราบนมัสการปู่พร้อมๆกันเลยเนาะ
ครับนมัสการครับ
อ่าอยู่ดีมีแรงเจริญพรเจริญพรอยู่ดีมีแรง
กราบนมัสการเด้อปู่
จ้ะ
กำลังด้วย
ครับ
ค่ะ
ได้ยินข่าวว่าไปธุดงค์มาทางไหนเนาะปู่ว่านิมิตเงียบหายไปงวดหนึงเนาะปู่
บ่ได้ธุดงค์เด้น่ะ
บ่ไปไปขี่รถบ่
ขี่รถ
อ๋อ
โอ้ย
ขี่รถไป
ขี่รถไป
โอ้ขี่รถเนาะ
อืมแต่คือธุดงค์คือย่างเด้
คันคัน เต้ปู่
อ่า
ย่างบ่เป็นดอก
บ่ขี่รถธุดงค์แล้วเนาะ
แต่ขี่รถยังเมื่อยเนาะ
อืม
ขี่รถก็เมื่อยแล้วมันธุดงค์ว่าตาย
เออ FC ถามหานี่ปู่ไปเป็นงวดพุ่นเนาะ
อ่า
FC คือฮอด
งวด
นำหา
งวดกลัวงวดหนึงนั่นละมันเต็มนะ
ครับ
ค่ะงวดหนึ่งละปู
อืม หาท่องหาร่องหาหยังแก้เส้งแก้ปวดหัวปวดหางเมื่อยละเฮ็ดงานหน้าก็หลายเมื่อย
อืมอาการป่วยก็ดีขึ้นแล้วเนาะปู่เนาะแม่นบ่
เออ ช่วงที่แล้วแล้วนั่นล่ะเฮ็ดแล้วก็ป่วยมาเลยเนี่ย
ครับ
อืม
ป่วยเลยก็ซ้อมกินข้าวก็บ่ได้มันก็จ่อยโลดเด้อ
ครับ
เข้าโรงพยาบาลบ่ได้เข้าโรงพยาบาลหรอกไปหาหมอคลินิกเนาะเบิดเงินเบิดเงินหลายเติบอยู่
อืม
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ไข้แน่แล้วเนาะปูเนาะ
ฟื้นแล้ว
ครับ
อืม
ฟื้นเร็วอยู่ดอก
ใครอยู่ดอกปู่เหลียวเบิ่งก็ได้ช่วงนั้นมันเหลียวเบิ่งหน้าปู่ก็บาปบุญเนาะเหลียงอึมเติมเนาะช่วงผมจนว่าโอ้
เหลืองเออเหลืองจ้อยแล้วไผเห็นก็ว่า
ช่วย
ยังบ่น้อว่า
อืม
ครับ
จ้อย มันเป็นทางในเนาะ
ครับ
เพราะว่าโรคปอดได้ล่ะไปหาหมอจักรีนะ
ครับ
อืม
ใครดอกปู่หน้าสีแดงขึ้นมาแล้ว
ไข้แล้วก็ เฮ็ดเวียกคือเก่านี่ล่ะเอามานี่เอาอีกแล้วเขามาอยู่วัดนี่เอาอีกแล้ว
คนข
เอา
คนขยันเด้
เออ
อืม
ปู่ปู่ขยันเนาะ
หัวแต่แล้วมันขึ้น
นะ
เออ
มาก็นำเลย
อืมทำเลยตัว
อืม
เฮ็ดเฮ็ดบ่อนอยู่เจ้าของเด้
ครับมักเฮ็ดมักสร้างเด้เนาะปู่
อืมมันอยู่เจ้าของ
ขยันเด้
อะปีหน้าแล้วพ่อกันอีกปีหน้าก็ออกพรรษานี่พ่อนั่นแหละศาลา63ต้นนี่เนาะ
ครับ
FC ทั้งหลายก็เออที่ถือกะเลขก็ดีบ่ถือเลขก็ดีก็ทำสามารถทำบุญได้คนละบาทสองบาทเนาะ
จ้ะปู
ครับ
เออศาลาหลังใหม่
เฮ็ดศาลาหลังบัก
เสียศาลา
หลังใหม่
ใหญ่เลย
หลังใหม่
แต่ว่าก่อสร้างไว้นานแล้วหลาย10 20กว่าปีแล้วมั้งว่าซั่นประตูว่า
อืมยี่สิบกว่าปี
อืม
อืมอืมแม่น
แล้ว
บ่มีผู้สานต่อเนาะปู่เนาะ
ตัวมันเงินนี่ละ
ครับ
เงินเงินเงินมันบ่มีเงินหน่อย
ค่ะ
เงินบ่พอ ผมว่าเบิดประเทศไทยคนละบาทก็ได้หลายเลยเนาะ
ค่ะปู
โอ้
เป็นเรือ
ยหลาย
แม่นอยู่
พุ่นละ
แล้วปู่ครับ
อืมเอา
เหลือพุ่นแล้ว
เอานี่มื้อนี้ก็มาตามหาแนวทางให้เขาเนาะโอ้
ครับหาแนวทางครับปู่
จ้ะแม่นปู
โทรไปบันไดก็บ่พออยู่หุ่นไปตกอยู่อุณหพรเด้โทรศัพท์
ครับ
บ่ได้มาเจ้าของในขี่รถมาโอ้ยตายซ้ำคนหูหนวกตาบอดมันเด้
ใครเนาะปู่เขา
เออ
โทรศัพท์บ่มี
เจ้าก็ เขาเจ้าก็ส่งคืนมาให้อยู่เนาะ
แม่นอยู่
เออก็ยังคนคนคนใจบุญอยู่คนคน
ที่เขา
ค่ะ
วัดคนว่าเนาะ
ครับ
สิ่งไว้ในวัดอยู่อุณหพรพิสัยพุ่น
ติดต่อปูบ่ได้พี่น้องค่ะ
จังหวัดศรีสะเกษ เออ
ค่ะโทรศัพท์ปูก็หายเนาะค่ะเนาะหัวตาตามหาปูเห็นนะคะ หัวตาตามพ่อนะคะ
บ่ได้หายดอกว่ามันลืมลืมทิ้งไว้เอาแนวทางคือเก่า
แฟนคลับนี่แล้วปูคิดน้ำเหล็กดับปูนี่แหล้วดับอยู่คักหลายเขาเจ้าละคิดน้ำอำลำอำลำนี่แหล้วปู
อ่ามัน โอ้ย อ่าก็ เที่ยมันก็เนี่ยมันก็ทางเที่ยก็แม่นหาเที่ยก็บ่แม่นก็บ่กันแล้วเนาะมันเป็น
เป็นแนวทางนะปู
ตามสูตรไปซื่อๆเฮ็ดไม่ตามสูตรซื่อเนาะสูตรดับก็ได้ แต่ว่าก็บ่มาอีหลีเนาะ
แม่นค่ะ
บ่เข้าอีหลีเดะสังเกตเบิ่งเด้อ
สังเกตมาโดนแล้วดิปูนี่ <laughs> สังเกตมาเป็นปีแล้วดิปูสังเกตอันแนวทางเลขดับปูนี่
เลขดับนี่ก็
สี่ตัวนี่บ่มาจักเทีย
อยู่ในมั่นใจเด้ มั่นใจอีหลีเด้
ค่ะ
ฉายาเปลี่ยนบ่ได้ตัวนี้
ครับ
เปลี่ยนบ่ได้ไปอยู่ไสก็เปลี่ยนบ่ได้เนาะปูเนาะ
เนาะเปลี่ยนบ่ได้ดอก ฝนนี่มันจังเย็นเนาะ
ครับมันจังเย็นครับมันจัง
ทุ่งฝนมันเย็นจ่อย
ครับ
อยู่นี่ก็เป็นเขตทุ่งฝนคือเก่าแม่นบ่ปู
ๆจังบ่ฮ้อนทุ่งฝนที่เรา
อืม
ตำบลทุ่งฝนอำเภอทุ่งฝน16กรกฎาคม
ครับ
ทำมือกันกันหน่อย ตาลาย
ครับ
อ๋อประกบมันประกัน
สองกับเจ็ดวิ่งสองกับเจ็ดโอ้ยค่ะเลยเป็นอย่างนี้
แม่นบ่ล่ะต้องผิดบ่ลืมไปเลยแม่นบ่น้ออ้อ
ก็วางสันปู ลงสูตรบ่ปูบ่ได้ปล่อยงวดเดียวลงสูตรบ่ปู
อืม
สามห้าหกเก้า
บ่ได้บ่ได้เขียนไว้นะ
ค่ะ
ครับ
มีแต่ไล่ๆๆๆไปจำเอาซื่อนะ อืมมื้อนี้ปกติไปมหาลัยนี่
มื้อนี้บ่ปู่
ว่ามันตัวนี้ห้องบ่ทันแล้วเลยลาเลยคือเสาร์อาทิตย์เรียนเสาร์อาทิตย์นะ
อืมปู่เรียนเสาร์อาทิตย์
อืมอยู่หนองคายนะ
ไปมหาลัยหนองคาย
อืมมันจะรอดนะ
มา ไกลแท้ปู่
เออมันนี่จะว่าน้ำมันสองหมื่นพันเนาะ
แม่นอีหลีล่ะปูน้ำมันมันก็
น้ำมันแพงนะปู่
มันแพงสุด
น้ำมันหอย
อ้าวเออแม่นแม่นบ่เนาะ
สองห้าสองเจ็ด
แม่นอยู่หรอกอืม
<laughs> สั่นละปู่งบหน่อยนะพี่น้องงบหน่อยนะคะ ผู้ใดมักงบหน่อยนะคะ ของปูทุ่งฝนพี่น้องที่คู่แขนแขนไปบนล่างนะปูเนาะ
ปกติมันสิเป็นงวดละหกคู่เด้
เมียนอยู่
แต่ทีนี้มันติดเด็กดับเด้
อ๋อ
มันติดเด็กดับ
อืมบ่ได้ปรับแสง
มันติดเด็กดับเด้มันก็เลยได้อันไป คือตัวใดมันบ่มันอันนี้ก็เลยอยากบ่จับให้ซื้อ
จ้ะ
มันตัวบ่มักบ่มักมันบ่อันนี้อยู่ในเกณฑ์ดีก็เลยบ่อยากเอามาให้มันสิหลายคู่เนาะ
ค่ะ
ดับเด้อดับเด้ออย่าห้องโอ้ยเด้อไผเห็นตัวนี้ก็ได้อ่าดับอยู่ไหนนะอีนั่นดักดับ
เราจึงได้เลขมากเงินบ่ปู
เลขดับนี่ซื้อแล้วปูมันว่านี่
อืม
เลขซื้อเลขซื้อให้ดับเนาะปูเนาะมันอ่าบ่เป็นหยังลองเบิ่ง
จ้ะเป็นแนวทางเนาะปูเนาะ
ลองเบิ่ง อืม เบิ่งมันอาจจะมันก็ออกเลขดับเด้
อืมแต่ว่าสี่คู่นี่บ่พลาดนะปูแต่ตามมาเป็นปีแล้วปู
ก็แล้วแต่ผู้เชื่อบ่เชื่อเนาะ
ค่ะ
ก็เฮาสิเว้าไปว่าเฮาคุยบ่แม่นเด้
แต่ต้องให้เพื่อนติดตามไปเรื่อยๆเนาะปูเนาะ
ก็ตามเอาอือผู้เพิ่นติดตามไปเรื่อย
ว่าแท้บ่นะคะ
ผู้ติดตามไปเรื่อยเพิ่นรู้จักดูอืม
ก็คือจังแอดมินนี่ล่ะมาตามปูเรื่อยๆก็เชื่อได้ปูเพราะว่ายังบ่พลาดเด้
อืม อืมมันติดตามมันก็มันก็บ่เข้าอีหลีบ่บ่มาอีหลีนั่นล่ะ
จ้ะ
ก็แต่เราเว้าไปหลายเพิ่นก็สิว่าเออไม่มีเลขดับเพิ่นว่าเดะ
อืม
ไม่มีเลขดับกอง
เออ
ไม่มีกองฉลาก
สลากไม่มีเลขดับ
ไม่มีในกองสลากไม่มีเลขดับนะ
ไม่มีเลขดับแม่นปูคันว่าอันบ่
ก็ลองเบิ่งเนาะเออลางเทื่อก็อืมมันเลขงามอีหลีเลขดับก็ได้เลขดับงามเลข39
ก็เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ
37ก็ได้
แม่นปูหาหนึ่งนี่ก็
95 อันนั้นล่ะ
หาละปูโตคือเจ้ามากหลายงวดนี้นะปู
นั่นล่ะ เออ มันก็ยังมาดับตรงคือยังเฮ็ดใส่เขาแท้เลยเนาะ <laughs> ใช่ว่าบ่ได้เฮ็ดใส่เด้อมันมาตามสูตรมัน
มาตามสูตร
ครับ
อืมบ่ได้เฮ็ดอิหยังดอก
เนาะปู
อ่าแคปหน้าจอไว้นำเด้อครับ FC
ก็ ก็เป็นไปตามมันล่ะ
ค่ะ วิ่งนะคะวิ่งบนล่างนะคะ
ทุกอย่าง
พี่น้อง วิ่งบนล่างนะคะสองกับเจ็ดปูเด่นยังนี่ปูสองกับเจ็ดนี่
มักตัวนั้นเด้
ตัวใดปูเก็ตนี่บ่
เออ
อือ
มักสองเจ็ดนี่ล่ะ
วง
วงกลมเจ็ด
วงกลมเก็ตเนาะ
งอว่าที่นี่นี่ ตัวนี้
สองบ่
เออนี่สอง
สอง มักสอง
นี่สอง
มักตัวใดวันนี้ปู
พูด
วงเลยเนาะปู
อืมคู่เดียว
สอง
บ่มี
ก่อน
เจ็ด
เอาตัวเดียวก้อนแสดงว่าสิ
ผู้เดียวก่อนนะปู
แต่ว่าถึงเออมันตัวเดียวก่อน
มีโค้งสุดท้ายอยู่ได้นี่ เอาตัวเดียวก้อนนะคะปูว่า
อืม
เอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะ วิ่งนะคะสองกับเจ็ดปูมักสองนะคะแล้วก็ตัวประกบคือมีนะคะสามห้าหกเก้านะคะบ่มักที่ปูประกบให้พี่น้องเอาไปจับใส่เองได้นะคะเนาะ
สองห้าเพราะว่าบ่บ่ได้เอาตัวบ่ได้ตัวตัวประกบนี่บ่ได้จับคู่ใส่เด้
โอ้
จับแต่ตัวตัววิ่งไปหาใส่เองแต่มันอาจจะมาตามหาก็ได้หมดล่ะมันมีแต่สองหาตามหาก็ตามหาก็ซื้อได้
จับให้ตัววิ่งเลยบ่ปู อืม จ้ะ อ๋อซื้อได้
บางทีก็มานำกันเนาะ
ค่ะ
ครับแม่นครับปู
มันต่างก็มานำกัน
เอ่อปูจับให้สู้งวดนี้สิได้หกคู่นะคะเนาะแต่งวดนี้ได้สี่คู่พี่น้องเพราะว่าปูว่าติดติดเลขดับไปแล้วนะคะ
ครับ
เหลือแค่สี่คู่ก็มีเจ็ดหาเจ็ดเก้าสองหาสองเจ็ดนะคะ ปูมักสองเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
จับจับหกคู่มันก็จับได้อยู่แต่ที่เอาไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะโอ้อันนี้เป็นดับนะคะ ดับคู่บนล่างนะคะ พร้อมตัวกลับไหมเนาะปู
อืม คุณไปกลับ
อืมพร้อมตัวกลับเด้อพี่น้องเลขดับนะคะ มีสี่คู่มีสามเก้าหาหนึ่งเจ็ดสามเก้าหานะคะเนาะเอาแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
ดับก็คือดับนั่นละมันถีบถ้ามันถ้ามันออกตัวกลับก็ซ้ำดับบ่อยู่คือกันตัวเนาะ ครับเออมันก็ดับก็ดับไป
เมียนปู
ดับก็คือดับ
เลย
ดับคือดับไปเลยแหล้วเนาะปู
แต่มันก็ดับอีหลีได้ล่ะ ครับตามเบิ่งตามสถิติมันน่ะนะ
ค่ะ เมียนแต่แต่ตามมานี่ก็ยังพันผ่าดได้ปูสี่คู่นี่
บ่มีได้ล่ะ เจ็ดสี่คู่
ยังบ่ผ่าดจักเทีย
มีผาดที่หนึ่งเจ็ดสี่สองจะเอาเลขเลขหลายชุดมาเข้ากันนะ
โอ้ยอันนั้นมันหลายโต
ตัวนั้น อืมหลาย
ปูว่าคันคันให้ปูจับให้ดับ
แปด สิบตัว
ดับสิบก็โตนะมันสิพลาดปูว่าแต่ว่าคันสี่โตนี่บ่พลาด
พลาดได้แต่แต่แต่ตัวนี้มันใจอยู่สี่คู่นี่มันใจเด้
จ้ะ
อืม
มันใจว่าอัน ตามเฮ็ดมาประจำน่ะว่ามันกับ
ค่ะฟันบ่ค่ะปูมาอยู่เพียงปู
พันจำบ่ได้
เอ้า
อืม
<laughs> เกือฟันจำบ่ได้
เดี๋ยวให้นอนดีก่อนบัดทีนี้กุดแล้วล่ะ
ได้ห้องใหม่ละติปูเที่ยฟันดีเนาะปูเนาะ
เออ มันบ่ทันได้สวดมนต์จักเทื่อเนาะถึงมามาอยู่ไหม
โอ้
เป็นเมื่อยมันขึ้นทุ่มหนึงเนาะ
อืม
ถ้ากันอยากเรียกที่
โอ้เฮ็ดฮอดจนเดึกฮอดทุ่มพู้นว่าปูเฮ็ดห้องก็ได้
ว้ายมันขึ้นปูนแล้วมันบ่แล้วมันก็เอาให้แล้ว
เอาให้แล้วที่
ให้แล้วเลย
อืม
เออ
ติค่ะเอาค่ะ
ก็เลยว่าสิได้ไปโรงเรียนมื้ออื่นก็เลยเฮ็ดให้แล้วบ่ได้ไปซำเด้มื้อ
ค่ะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณปูเด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้แฟนคลับทางช่องเนาะคะเนาะ
อ้าวสาธุ สาธุสาธุลำลำด้วยโชคมานโชค
ค่ะสาธุค่ะ
สาธุ
มานโชคมานในที่ทุกคนทุกคนทุกคน
สาธุครับ
เอาละเนาะ FC ทุกคนเนาะหลังจากได้เบิ่งได้สมตัวเลขแนวทางของปู่ทุ่งฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะหวังว่า FC ทุกคนคงจะได้แคปหน้าจอเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางของปู่ทุ่งฝน ปู่ทุ่งฝนก็จะวิ่ง 2 กับ 7 เนาะแต่ว่าวงกลมไปที่2เนาะเน้นไปที่2เนาะแล้วก็จับคู่ให้4คู่เน้นๆเนาะแล้วก็วงกลมไปที่ 2 7 เนาะ เอาสำหรับ FC ท่านใดถ้ามักถ้าถึกใจก็แคปหน้าจอเอาไว้พิจารณาเนาะถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านเนาะสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเนาะร่ำรวยร่ำรวยเนาะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเนาะ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้เราก็สิขอลา FC ทุกคนไปก่อนเนาะ เอาไว้เจอเจอกันคลิปหน้าเนาะ สบายดี。